ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณศาลาสวดศพวัดราชประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พบว่ามีรถจักรยานที่ทางญาติได้นำมาวางร่วมไว้อาลัย เพื่อทดแทนพวงหรีด โดยทางวัดจะนำรถจักรยานทั้งหมดไปบริจาคให้กับเด็กและผู้ด้อยโอกาส ตามนโยบายของพระครูกิติวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรม นายไพรัตน์สุดทูปวยาวัจกรวัดราชประคองธรรม เผยว่าวัดราชประคองธรรมได้มีการทำศพมานาน มีทั้งคนจนและคนที่พอมีเงิน ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรม ได้เล็งเห็นว่าพวงหรีด ซึ่งมีผู้ที่ส่งมาแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต มีจำนวนมากและปัจจุบันมีราคาแพงสูงขึ้น และพวงหรีดบางพวงราคาสูงกว่า หนึ่งพัน บาท และหลังจากเสร็จงานก็มักจะถูกจัดเก็บไปอยู่ในรถขยะ ซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์ และก่อนหน้านี้ทางวัดได้มีรถจักรยานตัวอย่างประมาณ สามถึงสี่ คัน นำไปวางแทนพวงหรีด เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้เห็นและบอกต่อกัน โดยที่ทางวัดจะนำรถจักรยานทั้งหมดไปแจกให้กับเด็กยากจน จะเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง และก่อนหน้านี้เริ่มทำแค่ สองถึงสาม คัน แต่เวลานี้ผ่านไปประมาณ สอง เดือน ได้รถจักรยานมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ซึ่งทางเจ้าอาวาสมีโครงการที่จะไปแจกตามต่างจังหวัดที่มีความจำเป็นต้องใช้ ซึ่งตนมองว่าเป็นพวงหรีดดอกไม้สดก็จะต้องนำไปทิ้ง แต่ถ้าส่วนหนึ่งเป็นรถจักรยานก็จะดีกว่า จะเป็นการต่อรอยยิ้มให้กับเด็กๆ และหลังจากที่รถจักรยานมีเพียงพอแล้ว ทางเจ้าอาวาสก็จะทำพวงหรีดชุดนักเรียน พวงหรีดชุดลูกเสือ พวงหรีดรองเท้าและถุงเท้าต่อไปอีก
ครับก็คือวัดราชประคองธรรมของเราเนี่ยนะครับก็ทำศพมา นานแล้วแล้วก็ทำมาเยอะนะครับแล้วก็มีทั้งคนจนแล้วก็คนที่พอมีอย่างคนที่พอมีเนี่ยเขามาติดต่อสถานที่ว่าอยากจะทำศพคุณพ่อคุณแม่เขาสักเจ็ดคืนเนี่ย มันก็หมายถึงว่าเออต้องมีคนเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป ไปบอกเขาว่าเรื่องโครงการซึ่งเป็นนโยบายนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์หลวงพ่อเจ้าวาดวัดราชประคองธรรมหลวงพ่อคณะอำเภอบางใหญ่นะ คือท่านเล็งเห็นว่าไอ้พวงหรีดที่เราเคยเห็นในตามงานเนี่ย โหมันเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ราคาพวงหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ถูกนะพันกว่าบาทเหมือนกัน แต่พอเสร็จงานเนี่ยครับมันไปอยู่ในรถขยะหมด ซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ไปเพิ่มเรื่องของภาระของคนเก็บขยะเรื่องของพื้นที่จะเก็บขยะด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็เลยเมตตามอบหมายนโยบายมาให้ผมเนี่ยครับว่า ให้คุยกับญาติผู้เสียชีวิตว่าถ้ามีผู้เสียชีวิตมาเนี่ยถ้าสวดหลายๆวันหรือพวงหรีดเยอะเนี่ยบอกเขาแบบนี้ได้ไหมว่าขอเป็นจักรยาน นะครับซึ่งทางวัดเองก็มีตัวอย่างอยู่ สามสี่ คันก็จะขึ้นไปวางให้ถ้าใครเขาไม่เห็นนะโอ้อย่างนี้ดีนะ แล้วก็ทางญาติเขาก็บอกอันเนี้ยถ้าเป็นจักรยานเนี่ยหลวงพ่อจะไปแจกเด็กนักเรียนในชนบทนะจะไปแจกเด็กที่เขาอยากจะได้แต่เขาไม่มีเงินซื้อนะครับเพื่อไปแบ่งเบาภาระพ่อแม่เรื่องค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าเริ่มทำจากคันสองคันแรกนะพอวันนี้พอทำไปได้สองเดือนเนี่ยนะครับเนี่ยที่เห็นตามภาพเลยนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่จักรยานเนี่ยเราพอมีแล้วนะครับพอเวลาเราไปแจกเราก็จะเห็นในพื้นที่แล้วว่าขาดอะไรแต่ว่าในนโยบายที่หลวงพ่อมอบหมายผมมาเนี่ยก็คือพวงหรีดชุดนักเรียนพวงหรีดชุดลูกเสือแล้วก็พวงหรีดรองเท้าถุงเท้าเนี่ยแหละครับผมว่าสิ่งนี้จำเป็นเพราะว่าหลายๆโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารนะก็ยังขาดแคลนของสิ่งนี้อยู่